มาแล้วครับผมมือถือเพื่อการศึกษาผมเริ่มต้น 999 บาทครับผมไม่รู้ตั้งชื่อว่าอะไรครับผมเลยตั้งว่ามือถือเพื่อการศึกษามี 7 รุ่นครับมีรุ่นอะไรบ้างมาเริ่มต้นเลยนี่เดี๋ยวพูดทีละรุ่นให้ดูนะราคาด้วยนี่ให้ดูก่อนเลยและ นี่เลยครับผมนะตัวแรกครับผม Moto E7i นะ Power ราคา 999 บาทครับผมนะเครื่อง demo ทุกเครื่องนะเป็นแท้เดิมนะมาดูนี่เลยครับนี่ เป็นยังไงบ้างโมโตตัวนี้ดูดิ ใช้ได้เปล่า ใช้ได้ปกตินะผมนะใช้ได้ปกติเครื่องแท้นะครับและที่สำคัญแต่ละเครื่องเนี่ยมันมี พระเจ้าอุปกรณ์ยังใหม่อยู่เลยดูมาดูรุ่นต่อไปดีกว่าครับว่าราคาเท่าไหร่มามีไม่เยอะนะทุกคนดูดูดูนะผมนะแล้วจะจัดช่องทางไหนนี่เลยนี่เลยนะมาต่อเลยรุ่นต่อไป Y76 นะ vivo นี่เลยครับมาดูข้างในก่อนบอกราคา เป็นไงบ้างวะสภาพ มีเคสให้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหมีสายใหม่มากอะแดปเตอร์และเครื่องเป็นอย่างนี้นะครับ Y76 มาดู แจ่มแมวมากครับผมนะราคา319หรือ 3,190 บาทโคตรแจ่มต่อมาเลยรุ่นอะไรนี่ Realme Note 10นะครับราคาโคตรถูกที่ 1,390 บาทนะครับผมสภาพเป็นอย่างนี้และที่สำคัญอุปกรณ์ไปรุ่นต่อไปเลย Redmi นี่ Note 11 นะครับสภาพโคตรสวยดูตัวจอโคตรสดครับราคา 1,890 บาทแถมที่ชาร์จ Redmi Note 11 Pro 5G ครับตัวนี้นะครับสภาพสวยเลยนะครับผมนะจอโคตรสดนะแต่ว่ามี burn นิดหน่อยนะครับผมที่สำคัญนะผมนี่มีแถมอะแดปเตอร์67 วัตต์และสายชาร์จนะราคาพิเศษเลยโคตรโหด 2,350 เฮ้ยทุกคนยังมีซัมซุงอีก3รุ่นเด็ดๆทั้งนั้นนี่ตัวแรกเลย Galaxy S21 FE 5G มีสายชาร์จเส้นหนึ่งนะสายชาร์จแท้นะครับมาดูสภาพ โอ้โหดูจออย่างแจ่มดู 5290 ต่อมา นี่ Galaxy A33 5G นะผมนะมาดูเลยครับสภาพเป็นไง เป็นไงดู สุดยอดนะผมนะราคา 3,490 แต่ไม่มีหูฟังและไม่มีหัวชาร์จนะผมนะสำหรับตัวนี้สุดท้ายครับผมนะ Galaxy A53 5G นะตัวท้ายเลย นี่ดูจอ โอ้โหราคา 3,900 เช่นเคยนะผมนะใครอยากได้นี่เลยนะผมราคาพิเศษไม่ต้องง้อแอดมินกดสั่งซื้อเองได้นะผมนะไม่นานก็จัดส่งชอบไหมชอบกดใจกดตามไป